สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงนะครับสุดยอดรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม นะครับเป็นรถถังที่มีการใช้งานในกองทัพบกไทย แล้วก็ยังมีใช้งานในหลายประเทศนะครับ และหลายประเทศก็เคยใช้และไม่ใช้ แต่ก็ยังมีใช้อยู่นะครับ โดย เอ็ม หกสิบ เอ สาม ของไทยเนี่ยได้มีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงเนี่ยให้เทียบเท่ากับรถถังเมอร์คาวา Mark สี่ ของอิสราเอลนะครับ โดยบริษัท Elbit System นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนอกจาก Elbit System แล้วเนี่ยก็มีบริษัท Raytheon ที่มีบริการอัปเกรดรถถังตระกูล เอ็ม หกสิบ ให้เหมือนกันนะครับ รถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม เนี่ยผลิตโดยบริษัท Chrysler นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ มีน้ำหนัก ห้าสิบสอง ตัน ใช้พลประจำรถ สี่ นายนะครับ ประกอบไปด้วยผบ.รถถัง พลขับ พลยิง และพลบรรจุนะครับ อาวุธหลักเนี่ยได้แก่ปืนใหญ่ เอ็ม หกสิบแปด ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับ โดยรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม เนี่ยสามารถบรรทุกกระสุนได้ หกสิบสาม นัดนะครับ กระสุนปืนหลักนะฮะ และมีอาวุธรองก็คือปืนกลนะครับแบบ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักแบบ เอ็ม แปดสิบห้า นะครับ ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบ เอ สาม เนี่ยมีความคล่องตัวนะครับ ก็คือทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครอบคลุมระยะปฏิบัติการประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ประวัติที่น่าสนใจของ เอ็ม หกสิบ เอ สาม เนี่ยก็คือเคยออกรบครั้งแรกนะครับในสงครามกลางเมืองเลบานอนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยอิสราเอลเนี่ยใช้รถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที่อัปเกรดแล้วนะครับ มีชื่อเรียกว่า Mark Mark หก มั้งสามโดยสามารถทำลายรถถัง ที สามสิบสี่ ที ห้าสิบห้า ที หกสิบสอง และ ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม หนึ่ง ของซีเรียได้เป็นจำนวนมากนะครับ และในระหว่างสงครามอ่าวเปอร์เซียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยกองทัพสหรัฐเนี่ยก็ส่งรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม เนี่ยไปวางกำลังในซาอุดิอาระเบียด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยในสงครามอ่าวเปอร์เซียเนี่ยรถถังที่สหรัฐใช้หลักๆเนี่ยจะเป็น เอ็ม วัน Abrams ซะมากกว่า โดยหลังสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับทั้งกองทัพบกและนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยก็ทยอยปลดประจำการรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม นะครับจนหมดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับและนำ เอ็ม วัน Abrams มาใช้แทน อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย เอ็ม หกสิบ เอ สาม เนี่ยแม้จะผลิตออกมายาวนานแล้วนะครับและสหรัฐเนี่ยอาจจะเลิกใช้ไปแล้ว ก็ยังมีหลายประเทศที่ยังใช้งานอยู่นะครับ เช่นไทยเป็นต้นนะครับ กองทัพบกไทยเนี่ยมีรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนะครับ โดยจัดซื้อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็มีการใช้งานจริงๆนะครับในบริเวณการปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย เอ็ม หกสิบ เอ สาม เนี่ยแม้จะเป็นรถถังที่เก่านะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้ได้ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักและขนาดที่เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของประเทศไทย ปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอนะครับ มีการใช้ เอ็ม หกสิบ เนี่ยในการฝึกซ้อมของประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ผมดูวิดีโอแล้วผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศไหนนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วเนี่ยระบุเป็นประเทศไหนได้ก็บอกด้วยนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นไม่ก็เกาหลีนะครับ โอเคครับ ไปดูวิดีโอกันนะครับ